พลังของการตัดสินใจ แนวคิดของโค้ชด้านความสำเร็จ และการพัฒนาตัวเองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก Tony Robbins สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่มนุษย์ทุกคนมี นั่นคือ พลังแห่งการตัดสินใจ ผ่านมุมมองของ Tony Robbins โค้ชด้านความสำเร็จที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก Tony Robbins เคยกล่าวไว้ว่า
It is in your moments of decision that your destiny is shaped.
หรือชะตากรรมของคุณถูกกำหนดในช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ การตัดสินใจคือทักษะที่สำคัญที่สุดในชีวิต Tony Robbins เชื่อว่า
The quality of your life is the quality of your decisions.
คุณภาพของชีวิตคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของการตัดสินใจ หลายคนคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ Tony Robbins สอนเราว่า
Life doesn't happen to you, it happens for you.
ชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ แต่เกิดขึ้นเพื่อคุณ ทุกวันนี้เราตัดสินใจนับพันครั้ง ตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน การตัดสินใจเหล่านี้รวมกันสร้างเป็นชีวิตของเรา Tony Robbins เตือนเราว่า
If you don't make a decision, then time will make it for you, and time is rarely on your side.
หากคุณไม่ตัดสินใจ เวลาจะเป็นคนตัดสินใจแทนคุณ และเวลามักไม่เข้าข้างคุณ สิ่งที่เราเชื่อจะกำหนดการกระทำของเรา Tony Robbins กล่าวว่า
Beliefs have the power to create and the power to destroy.
ความเชื่อมีพลังที่จะสร้างสรรค์และทำลาย เขาเล่าประสบการณ์ของตัวเองที่เคยเป็นเด็กยากจน แต่เขาเชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นได้ ความเชื่อนี้พาเขามาสู่ความสำเร็จในวันนี้
The only thing that's keeping you from getting what you want is the story you keep telling yourself.
สิ่งเดียวที่ขัดขวางคุณจากสิ่งที่ต้องการ คือเรื่องเล่าที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง หลายคนติดอยู่กับเรื่องเล่าแบบเก่า เช่น ฉันไม่เก่ง ฉันโชคไม่ดี ครอบครัวฉันยากจน Tony Robbins สอนเราให้เปลี่ยนเรื่องเล่า
Change your story, change your life.
เปลี่ยนเรื่องเล่า เปลี่ยนชีวิต ความรู้โดยไม่มีการกระทำคือพลังที่สูญเปล่า Tony Robbins เน้นย้ำว่า
Knowledge is only potential power, action is power.
ความรู้เป็นแค่พลังที่เป็นไปได้ การกระทำคือพลังจริง เขายังกล่าวอีกว่า
The path to success is to take massive, determined action.
เส้นทางสู่ความสำเร็จคือการลงมือทำอย่างยิ่งใหญ่และมุ่งมั่น หลายคนรู้ว่าต้องทำอะไร แต่ไม่ลงมือทำ เพราะความกลัว Tony Robbins สอนเราว่า
Fear is not your enemy, it is a compass pointing you toward what you most need to do.
ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเข็มทิศที่ชี้ให้เราเห็นสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุด การกระทำไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ
Take action and take it now. The way to get started is to quit talking and begin doing.
ลงมือทำและทำเดี๋ยวนี้ วิธีการเริ่มต้นคือหยุดพูดและเริ่มทำ Tony Robbins เชื่อว่า
Progress equals happiness.
ความก้าวหน้าคือความสุข เขาอธิบายว่า คนเราจะมีความสุขเมื่อรู้สึกว่าตัวเองกำลังเติบโต การเติบโตไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เท่านั้น
It's not about the big changes, it's about the compound effect of small daily improvements.
มันไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่เกี่ยวกับผลสะสมของการพัฒนาเล็กๆทุกวัน วันนี้คือจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณ Tony Robbins กล่าวไว้ว่า
Your past does not equal your future.
อดีตของคุณไม่เท่ากับอนาคตของคุณ
The quality of your life is the quality of the relationships you have, starting with the relationship you have with yourself.
คุณภาพของชีวิตคือคุณภาพของความสัมพันธ์ที่คุณมี โดยเริ่มจากความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวเอง
Success is doing what you want to do, when you want to do it, where you want to do it, with whom you want to do it, and having the resources to make it happen.
ความสำเร็จคือการทำในสิ่งที่อยากทำ เมื่อต้องการทำที่ต้องการทำ กับคนที่ต้องการทำด้วย และมีทรัพยากรที่จะทำให้เกิดขึ้น
It's not what happens to you, but how you respond to what happens to you that determines the quality of your life.
หรือไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณที่กำหนดคุณภาพชีวิต แต่เป็นวิธีที่คุณตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหาก หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตอาจไม่อยู่ในการควบคุมของเรา แต่เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาและการตอบสนองของเราได้เสมอ การเลือกมองโลกในแง่ดี การเรียนรู้จากความผิดพลาด การลุกขึ้นสู้หลังจากล้มลง นี่คือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะมีชีวิตที่มีคุณภาพหรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ